เมนูข้าวเหนียวมูนมะม่วงค่ะ ก็ใช้ข้าวสารเหนียวจำนวน 500 กรัมค่ะนำมาล้างทำความสะอาดจนน้ำใสประมาณ 5 น้ำนะคะ เสร็จแล้วก็นำมาแช่น้ำไว้อย่างน้อย 4-6 ชั่วโมงค่ะ เมื่อครบเวลาแล้วก็นำไปสะเด็ดน้ำนะคะแล้วก็นำมานึ่งได้เลยค่ะ จะนึ่งในซึ้งแบบนี้หรือว่าจะใส่หวดนึ่งก็ได้นะคะ นี่ค่ะถ้าใช้ซึ้งก็รองก้นด้วยผ้าขาวบางนะคะแล้วก็เกลี่ยให้หน้าเสมอกันค่ะ เจาะรูเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้ไอน้ำพุ่งขึ้นมาตัวข้าวเหนียวจะได้สุกเสมอทั่วกันค่ะ เสร็จแล้วก็นำมานึ่งด้วยไฟกลางเป็นระยะเวลา 25-30 นาทีนะคะ จนข้าวเหนียวของเราสุกดีค่ะ ระหว่างรอเราก็มาเตรียมน้ำกะทิสำหรับมูนข้าวเหนียวกันนะคะ ใช้น้ำตาลทรายทั้งหมด 150 กรัม ตามด้วยหัวกะทิจำนวน 300 ml ในคลิปเราก็ใช้เป็นกะทิกล่องอีกเช่นเคยนะคะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยเกลือป่นค่ะ 1 ช้อนชาครึ่ง คนให้น้ำตาลทรายและเกลือละลายเข้ากันดีค่ะ สูตรนี้เราจะทำแบบง่ายๆค่ะ ไม่ต้องนำกะทิไปตั้งไฟนะคะ พอน้ำตาลละลายแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ นี่นะคะ เมื่อครบเวลาแล้วเราก็มาดูข้าวเหนียวกันค่ะ นี่นะคะข้าวเหนียวของเราก็สุกดีแล้วนะคะ จากนี้ก็นำไปใส่ในน้ำกะทิที่เราเตรียมไว้ได้เลยค่ะ ก็เทลงไปในขณะที่ข้าวเหนียวของเรายังร้อนๆนะคะ ก็เกลี่ยให้เม็ดข้าวเหนียวแยกตัวออกจากกันค่ะ เขาจะได้ซึมน้ำกะทิได้ดีๆนะคะ เสร็จแล้วก็ปิดฝาค่ะมูนข้าวเหนียวไว้เป็นเวลา 15 นาทีค่ะ พอครบเวลาแล้วเราก็มาพลิกกลับด้านข้าวเหนียวกันอีกหนึ่งรอบนะคะ เอาด้านล่างขึ้นมาด้านบนค่ะ เกลี่ยให้หน้าเขาเสมอกันนะคะ เสร็จแล้วก็ปิดฝาพักไว้อีก 10 นาทีก็เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ ระหว่างรอเราก็มาเตรียมน้ำกะทิสำหรับราดหน้าข้าวเหนียวมูนกันนะคะ ใช้หัวกะทิจำนวน 200 ml ค่ะ ผสมเกลือป่นครึ่งช้อนชา แป้งข้าวเจ้า 1 ช้อนชา คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันจนตัวแป้งละลายดีค่ะ เสร็จแล้วก็นำมาตั้งไฟได้เลย เราจะใช้ไฟกลางคนไปทางอ่อนนะคะ ควรแค่พอให้กะทิเริ่มเดือดก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ พอจะเหลวประมาณนี้นะคะ พอเขาเย็นตัวเขาก็จะมีความข้นขึ้นค่ะ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูตัวข้าวเหนียวกันนะคะ นี่ค่ะก็ครบเวลาแล้วนะคะข้าวเหนียวมูนของเราก็ได้ที่แล้วค่ะ เดี๋ยวจากนี้เราไปจัดใส่จานเสิร์ฟกันนะคะ
Wow.
ประวัติความเป็นมาของข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ ข้าวเหนียวมะม่วงเป็นขนมหวานไทยที่มีชื่อเสียงระดับโลก มีต้นกำเนิดมาจากภาคเหนือและภาคอีสานของประเทศไทย โดยข้าวเหนียวจะถูกนำมานึ่งจนสุกและผสมกับกะทิน้ำตาลและเกลือเล็กน้อยค่ะ เพื่อให้มีรสชาติหวานมันกลมกล่อมมะม่วงที่นิยมใช้คือมะม่วงสุกรสหวานหอมเช่น มะม่วงอกร่อง มะม่วงน้ำดอกไม้ หรือมะม่วงเขียวเสวยค่ะ ข้าวเหนียวมะม่วงเริ่มเป็นที่นิยมในประเทศไทยตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 และได้รับความนิยมมากขึ้นในช่วงฤดูร้อน เพราะมะม่วงสุกมีมากในช่วงนี้ ขนมไทยชนิดนี้ถือเป็นตัวแทนความอร่อย วัตถุดิบพื้นบ้านไทย และเป็นหนึ่งในเมนูที่นักท่องเที่ยวต่างชาติรู้จักและชื่นชอบค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ภูมิปัญญาการเลือกวัตถุดิบของข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ ก็คือ1นะคะ เลือกข้าวเหนียวคุณภาพดี เช่นข้าวเหนียวเคี้ยวงูให้สุกนุ่มเหนียวกำลังดีค่ะ แล้วก็เลือกมะม่วงนะคะ สุกหอมหวานตามฤดูกาล เช่น มะม่วงอกร่อง มะม่วงน้ำดอกไม้ค่ะ แล้วก็ใช้กะทิสดนะคะ ผสมกับน้ำตาล แล้วก็เกลือเล็กน้อยค่ะ เพื่อรสชาติกลมกล่อมค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ภูมิปัญญาด้านเทคนิคการปรุงและการถนอมของข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ ปรุง1ข้าวเหนียวให้สุกนุ่มผสมกะทิน้ำตาล และเกลือให้กลมกล่อมค่ะ แล้วก็ถนอมเก็บที่อุณหภูมิห้อง 1-2 ชั่วโมงค่ะ หรือในตู้เย็นไม่เกิน 1 วันค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ สรุปคุณค่าและโอกาสในการต่อยอดข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ คุณค่าคือขนมไทยที่อร่อยหอมหวาน และสะท้อนภูมิปัญญาท้องถิ่น ใช้วัตถุดิบตามฤดูกาลและคุณภาพดีทำให้คุณค่าทางวัฒนธรรม และโภชนาการค่ะ โอกาสในการต่อยอดนะคะ พัฒนาการผลิตภัณฑ์บรรจุภัณฑ์พร้อมกินนะคะ แล้วก็นำไปใช้ทำขนมฟิวชั่น เช่นข้าวเหนียวค่ะ เช่นแบบข้าวเหนียวมะม่วงไอศครีม ขนมเค้กหรือเครื่องดื่มค่ะ และสุดท้ายนะคะ ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอาหารไทยค่ะ ค่ะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
Now I'm shaking, drinking all this coffee. These last few weeks have been exhausting. I'm lost in my imagination. And there's one thing that I need from you. Can you come through?